สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์นะคะตัวละครในซีรีส์ The Last of Us นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยเราวิเคราะห์โจมิลเลอร์ไว้แล้วเนาะคราวนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์ตัวละครของน้องเอลลี่บ้างนะคะ ว่าตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 8 เนี่ยเอลลี่เนี่ยพัฒนาการตัวละครของเอลลี่เป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูเรื่องแรกกันเลยนะคะ ดูเราจะได้เห็น น้องเอลลี่นะคะถึงภูมิหลังตอนฝึกกับเฟรดด้าใน EP ที่ 7 เนาะแล้วก็เห็นการเดินทางระหว่างน้องเอลลี่กับโจมาตลอดทั้ง 8 EP เราก็จะเห็นว่าน้องเนี่ยดูเป็นเด็กที่แบบมีความห้าว มีความกวนตีน แต่ก็มีความเป็นเด็กฉลาดนะคะ ช่างสังเกตนะใน EP 7 ที่ย้อนหลังตอนน้องฝึกกับเฟรดด้าเนี่ยจะเห็นว่าน้องเนี่ย ดูไม่ได้เป็นคนที่แบบดิวด้วยง่ายๆนะคะ มีเป็นคนที่มีความแบบระวังตัวสูงนะคะ ไม่ได้เป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงประเภทแบบ nice girl อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ประมาณนั้นเนอะ เธอเองเนี่ยดูแบบไม่ได้สุงสิงกับใคร ไม่ได้มีคนที่แบบสนิทเยอะนะ ดูไม่ยุ่งกับใคร แต่ว่าก็อย่ามามีใครมายุ่งย่ามกับเธอนะคะ <laughs> ไม่ใช่เป็นคนประเภทเหยื่อเป็นคนประเภทว่าถ้ามีใครมาทำอะไรฉันก็สู้อ่ะ ลึกๆแล้วเนี่ยนะ ถึงจะดูแบบห้าวหาญอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าลึกๆน้องก็ดูจะมีปมเรื่องของ การที่ต้องแบบถูกทอดทิ้งหรือกลัวที่จะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งน้องก็เคยพูดออกมาเนาะใน EP ที่แบบคุยกับน้องแซมนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตเนี่ยเธอเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าเนอะซึ่งไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่เราก็ยังไม่รู้ปูมหลังนะคะ ว่าทำไมเธอถึงเสียพ่อแม่ไปเนอะแต่ก็อาจจะได้ดูใน EP ถัดๆไปนะนอกจากเสียพ่อแม่ไปแล้วเนาะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวตั้งแต่เด็กเนี่ยพอเธอมีเพื่อนที่สนิทมากๆอย่างไรลี่นะคะ ก็มาเสียเพื่อนรักไปอีก ก็เนี่ยนะพอสุดท้ายแล้วเราก็จะมาเจอว่า เนี่ยมารีนที่จะพาเธอ ไปนะคะ ไปแบบเหมือนทำวัคซีนทำยารักษาอะไรเงี้ยก็ ไม่สามารถพาไปได้ด้วยตัวเองนะ ก็ฝากไว้กับใครก็ไม่รู้ <laughs> เป็นแบบคนที่ดูไม่น่าคบหาก็คือโจนั่นเองนะคะ เธอก็เลยถูกแหมะไว้กับโจนะคะ <laughs> สังเกตว่าระหว่าง เดินทางกับโจเนี่ยน้องก็จะกลัวที่จะถูกโจทิ้งมากๆเลยนะไม่ว่าโจจะไปไหนหรือคือกังวลนะว่าโจอาจจะทิ้งเขาหรือไม่ก็อาจจะแบบก็ถ้าโจเป็นอะไรไปแล้วเขาก็จะต้องอยู่ตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกลัวมากๆเลยพอเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ย ก็มีการช่วยเหลือกันเนอะโจก็คือดูแลเธอมาอย่างดีแล้วก็ไม่ทอดทิ้งนะคะEP ที่ 6 เนอะที่โจตัดสินใจว่าเฮ้ยจะให้ไปกับทอมมี่อย่างเงี้ยเธอก็รู้สึก เหมือนแบบโบงขึ้นมาอีกแล้วอะว่าเอ้ยจะถูกทิ้งอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นปมของน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งพอโจตัดสินใจที่จะแบบไม่ทิ้งเธออะมันก็เหมือนว่า โจเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มแบบช่องโหว่ในใจของเธออะไรอย่างเงี้ยเนาะ การกลัวที่จะต้องถูกทิ้งหรืออยู่อย่างโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เมื่อสถานการณ์เนี่ยมันนำพามาทำให้โจเนี่ยต้องแบบบาดเจ็บปางตายอะไรอย่างเงี้ย เอลลี่เนี่ยก็เธอเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ทิ้งโจนะเพราะว่าโจเองเนี่ยก็ไม่ทิ้งเธอให้ต้องโดดเดี่ยวเหมือนกันเนาะอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลในการที่เอลลี่เนี่ยเลือกที่จะช่วยโจให้ถึงที่สุดนะคะแม้ว่าตัวเองจะต้องเสี่ยงเนาะเอาตัวเองไปล่ออะไรเงี้ยก็คือเธอก็แบบ เรียกว่าเสี่ยงเหมือนกันนะแล้วเราจะเห็นว่าเอลลี่เนี่ยเขามีเป็นคนที่มีด้านมืดอยู่ในตัวนะเรียกว่าเป็นคนประเภทมีความโหดอยู่ในตัวแบบลึกๆเลยแหละเรียกว่าถ้าใคร จะมาทำร้ายเธอจะเป็นคนประเภทสู้ ไม่ใช่คนประเภทยอมนะคือคนแบบเอลลี่เนี่ยก็คือเป็นคนประเภท survival จริงๆอ่ะเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งนะคะ เขาเนี่ยจะเลือกสู้ตายมากกว่ายอมเป็นเหยื่อพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องเลือกระหว่างตัวเองจะต้องตาย เพราะว่ามีคนอื่นมาฆ่ากับต้องไปฆ่าคนอื่นเพื่อให้ตัวเองรอดเนี่ยเธอจะเลือกอย่างหลัง ก็คือเธอเลือกที่จะฆ่าคนอื่นให้ตายเพื่อที่จะเอาตัวเองให้รอดนะคะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เอลลี่กับโจเนี่ยมีความคล้ายกันคล้ายคลึงกันมากนะก็คือความโหดเรียกว่าด้านมืดในตัวเองเลยแหละนะคะเรียกว่าถ้ามีใครจะมาทำอันตรายเธอเนี่ยเธอก็พร้อมที่จะจัดการฆ่าได้เลย ซึ่งแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคน จะทำได้นะเอลลี่อาจจะต่างกับโจตรงที่ว่าโจเนี่ยจะมีความเป็น protector มากกว่านะอาจจะด้วยความที่เคยเป็นพ่อมาก่อนนะคะ เผลอๆเนี่ยห่วงลูกมากกว่าตัวเองอีกนะอย่างตอนที่เอลลี่เนี่ยคุยกับเดวิดที่เอลลี่บอกว่าโจเนี่ยต้องฆ่าคนในกลุ่มเดวิดเนี่ยเพราะว่าเพื่อป้องกันตัวเองแต่เดวิดบอกว่าไม่เขาฆ่าเพื่อป้องกันเธอตัวเอลลี่ต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะความห้าวของเธอมันก็จะแบบค่อนข้างเยอะแล้วก็จะแสดงออกเยอะใน EP ที่ 8 EP ที่แล้วเนาะ บางคนเนี่ยจะมองว่าโอ้โหมันโอเวอร์ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยห้าวเกินไปหรือเปล่าแล้วแบบยิ่งในเกมเนี่ยหลายๆคนที่เล่นเกมเขาก็บอกว่าเอ้ยเอลลี่ในเกมไม่ได้แบบมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ห้าวเป้งขนาดนี้ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วนะกิ่งมองว่าเขาซีรีส์ตั้งใจเลยแหละตั้งใจให้เอลลี่เนี่ยดู ปูตัวละครเอลลี่ให้ดูแบบห้าวสุดๆไม่ใช่แค่ปากแจ๋วอย่างเดียวนะห้าวและโหดจริงด้วยอะไรเงี้ยนะคะตอนที่โดนเดวิดจับไปเนี่ยคือตัวเองเนี่ยก็โดนขังจะไม่รอดแล้วโจก็เจ็บประเด็นก็คือโจก็เจ็บไงคือแหมมันจะห้าวอะไรเบอร์นั้นใช่ไหมแอบคิดนิดนึงเหมือนกันกำลังคิดว่า EP ที่เป็น flashback ของน้องเอลลี่อะค่ะคือเขาไม่ได้ปูว่าตอนสุดท้ายเนี่ยเอลลี่ทำแก้ไขสถานการณ์ยังไงในการที่ถูกกัด เนอะเพราะไลลี่ก็ถูกกัดแล้วก็ต้อง turn คือเขาไม่ได้ เขาเรียกอะไรอะเขาไม่ได้เล่าบทสรุปเราเลยไม่เห็นความสิ่งยากๆที่น้องเคยผ่านมาทำให้น้องกลายเป็นคนแบบเนี้ยกิ่งรู้สึกว่าถ้าเขาเล่าเนี่ย มันจะช่วยส่งให้บทถัดมาก็คือบทที่EP ที่ 8 เนี่ย มันดูสมเหตุสมผลมากขึ้นว่าทำไมน้องถึงแบบจัดจ้านมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ด้วยความที่เขาไม่ได้เล่าเนอะมันก็เลยจะดูโดดนิดหน่อยนะในความคิดกิ่งนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงเนี่ยเขาก็เล่ามาตั้งแต่ EP แรกแล้วว่าน้องเนี่ยห้าวห้าวสุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มันนำพามาซึ่งเหตุการณ์ในตอนจบของ EP 8 ใน EP ที่แล้วที่ว่าทำไมน้องถึงแบบสับแหลกขนาดนั้นเนอะเพราะนอกจากน้องเป็นคนโหดแล้วเนี่ยน้องโหดและห้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไม่ยอมให้ใครมากดขี่ข่มเหง <laughs> และต้องจัดการอย่างเด็ดขาดซีซั่นแรกเนี่ยเหมือนยังเพิ่งเริ่มต้นเนอะไปตามกันต่อนะคะว่าน้องเนี่ยจะมี character develop เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะก็ทั้งหมดนี้นะก็ได้จากการที่เราดูซีรีส์แต่ EP 1ถึง8นะเป็นแบบฉบับของผู้รอดชีวิตเลยอะแต่แน่นอนแหละว่าเรายังไม่รู้บทสรุป <laughs> ของน้องเอลลี่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้เล่าอะไรมากนักเนอะ ดังนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องไปดูกันต่อใน EP สุดท้ายนะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องบ้างนะคะ แล้วก็คงจะต้องไปต่อกันในซีซั่นที่ 2 เพราะว่ามีการอนุมัติสร้างซีซั่นที่ 2 แล้วเนาะนะคะอ่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะแต่ว่าอย่าเพิ่ง spoil เหตุการณ์สำคัญสำคัญในอีนะเกม part 2อ่ะ นะคะเผื่อเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้เนอะแต่เราสามารถวิเคราะห์นะคะ จากที่เราดูในซีรีส์เนี่ยดูว่าเฮ้ยน้องเอลลี่ในฉบับซีรีส์เนี่ยเป็นยังไงบ้างในสายตาของเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามเอาไว้นะคะ แล้วกิ่งก็จะเอาเรื่องราวนะคะ ในซีรีส์ The Last of Us และซีรีส์อื่นๆนะคะ มาเล่ามารีวิวให้กับเพื่อนๆฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ